นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปหลิวตันนะครับหลิวตัน นะครับคู่นี้หลิวตันทั้งคู่นะครับ ตัวนี้นกต่อเก่าหลิวตัน แก่คู่นะครับ ตัวนี้ เจ้าเล็บคุดนะครับ แก่เรียกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับ เจ้าเล็บคุดหรือ นกต่อเก่านะครับ ไล่ไม่ยากครับผม เดี๋ยวตัวนี้ยังเล่นๆอยู่นะครับ นี่ครับเรียกละ มีคารมทั้งคู่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ เบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าผมลบเบอร์ออกแสดงว่า ปิดไปแล้วนะครับผม นี่ครับดูความจวดครับ ตัวนี้จะนิ่งๆนะครับ นิ่งทั้งคู่ ตัวนี้จะนิ่งเกือบ 100% นะครับ เก๋านะครับ บางท่านก็ถามว่าเฉลยเป็นร้อยทำไมถึงแบ่งอ่ะของเล่นครับผมอย่าไปคิดมากนะครับผม ผมเป็นคนหานกแบ่ง FC นะครับ นกไม่ดีจะให้ไปทำไมนะครับผม เนาะสมบัติผัดกันชมนะครับต้องเข้าใจนะบางท่านไม่เข้าใจนะครับ นู่นนะครับ เจ้า สิงคอนก็ปิดไปแล้วนะครับ ไป สุราษฎร์ธานีนะครับ ขอขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับ จวดแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับนกต่ออาชีพนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียกตอนนี้ก็มีคารมอยู่แต่ไม่หนามากนะครับ นี่นะครับ นิ่งๆนะครับ เจ้าเล็บคุดนะครับ ตัวสวยมากนะครับ เก๋าๆตันตึ๊บรับประกันนะครับ ถ้าหลุดกุก ยินดีคืนเงินนะครับ พวกนี้ ถ้านกหลิวตันผมจะเอานกเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับ มีนกป่ามาลบนะครับ นี่ครับมีหนักมีเบา ตัวนี้ก็เฉลยไม่ธรรมดานะครับ เฉลยหลักร้อยขึ้นเหมือนกัน นกจะเข้า6 ปีนะครับ ตัวนี้ ยังอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับนี่ครับ นิ่งๆ โอ้เสียงเจ้าสิงขอนครับใส่กิ๊กเลย ขอขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ชายจากบุรีรัมย์นะครับจัดเจ้าอ่างไปนะครับ ส่งไปเมื่อวานนี้นะครับผมนะวันนี้น่าจะถึงไม่รู้ถึงกี่โมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอามาเทียบกันใกล้ๆเลย ตัวนี้หางไม่มีหักนะนก อ้าวสู้กันทีนี้ นี่ครับ ตัวนกต่อเก่าซ้ายมือนี่ที่ผมมาจากบ้านนาเบียนี่แก่คูมากนะครับ ริวตันนะครับ จะเลยลอยขึ้นเหมือนกัน เจ้าของพักเล่นนะครับเจ้าของไปไม่ไหวแกไปซื้อต่อเข้ามานะครับ มีเรียกคำคูคำนะครับ มีคัดมีหนุนทั้งคู่นะครับแต่ตัว ซ้ายนี่จะ คารมดีกว่านะครับหน่อยนึงดีกว่า ดูครับดู การคู นี่ครับจะแก่คู่นะครับหลิวตันตัวนี้ นี่ก็ไม่ยอมครับจะเล็บคุดนะครับ ที่แรกมาแรกๆก็เสียงกลางๆครับพอขันๆอยู่นานๆไปเป็นเสียงกลางเป็นใหญ่นะครับนก นี่แหละครับสายป่านะครับผมขนาดนกเก่าๆมาก็ ยัง drop ๆนะครับนกถ้าท่านใดได้ไปก็ให้เวลาเขาเนาะนกบางตัวนะครับนกป่านะครับนี่คือใครเล่นสายป่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวก็ลงปีกครับเจ้าเล็บคุดนะครับ ใครสนใจตัวไหนนะครับโทรมานะครับโทรมานะครับ เม้นบางทีผมไม่ได้ตอบนะครับ หรือ add ไลน์เบอร์โทรใต้คลิปนะครับผม add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ เอาไม่เอาไม่ว่ากันนะเห็นไหมลงปีกเนี่ยครับ เรียกครู สายป่าภูเขาแท้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับลงปีกหัวปักธรณีแล้วนะครับผม ริวตันหัวปักธรณีนะครับ นี่ครับ ตัวขวาแกเรียกตัวซ้ายแกคู่นะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ ใครอยากได้ไปทำนกมงคลเฝ้าบ้านนะครับพวกนี้ขันทั้งวันนะครับผมถ้าเข้าหน้าเข้าตาดีๆแล้วนะครับ ขนาดนี้ก็ยังขันทั้งวันนะครับเพิ่งเปลี่ยนมือมานะครับนก เนี่ยครับสายป่า นกค่ายเพชรนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ เนี่ยดูครับ ใหญ่ตัวนี้อยู่สักพักเดี๋ยวก็ลงปีกเนี่ยครับเนี่ยมีเรียกครูเรียกคำครูคำนะครับ ชุดหนึ่งละ เนี่ยครับผมไม่โกหกนะครับนก มีคารมคือบอกมีคารมนะครับ นกไม่มีคารมก็บอกไม่มีคารมนะครับนกเก่านกต่อเก่าก็คือบอกนกต่อเก่านะครับ ค่ายเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเนี่ยครับ เรียกคำครู 2-3 คำนะครับ แกเรียกกับแก่ครูใครชอบแบบไหน ตัวนี้ผมไล่แป๊บเดียวนะครับถ้าผมจะไล่นะครับแต่ผมแบ่งให้ ในราคานกต่อเก่านะครับ เอาไปไล่กันเอาเองหรือใครจะไปไว้ฟังส่วนมากหลิวตันกับสามกุกเขาไม่ค่อยเอาทำนกต่อกันนะครับ เก็บไว้บ้าน นี่ครับ แล้วนกป่าเข้ามันจะไวกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะเสียงกลางลงตัวนั้นจะเสียงกลางขึ้นนะครับตัวขวาจะเสียงกลางขึ้น ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่ เป็น FC ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมโทรมาคุยกันนะครับ ของเล่นนะครับ ของไม่ดีไม่แบ่งไปแน่นอนค่ายเรานะครับแต่ก็บางตัวไปก็หลบ บ้างบางตัวไปก็จวดเลยอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนกันนะครับนิสัยของนกแต่ละตัวนะครับ ขนาดลูกผสมไปยังหลบเลยครับผม <laughs> นี่ครับนับภาษาอะไรลูกป่าเนาะแต่ไอ้พวกนี้น่าจะเก๋าครับไม่หลบก็หลบไม่นานนะครับ นี่ตัวนี้ผมมาก็คิดว่าจะหลบนะครับแต่ก็ไม่หลบนะครับ เนี่ยครับ เก๋าๆนะครับ เดี๋ยวก็คูอีกครับตัวซ้ายนี่ กระดิกเป็นคูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ริวตันนะครับ นั่นลงปีกอย่างเดียวนะครับ ใครชอบแก่คูตัวซ้ายใครชอบแก่เรียกตัวขวานะครับลงปีก ทั้งวันนะครับ มีคารมบางๆนะครับ ส่วนตัวนี้แก่คู คารมจะกลางๆนะครับมีเรียกคำคูคำนะครับ เนี่ยครับแก่คูดีนกขยับมันเป็นคูเลยนะครับ เอาท่านใดสนใจนะครับตัวสวยทั้งคู่นะครับ เดินคูโดดคูนะครับ ตัวนี้นก4 ปีนะครับ4 ปีกว่าๆจะเลยหลักร้อยขึ้นนะครับ แบ่งกันนะครับนกมงคลนะครับใครอยากได้นกมงคล สามกุกก็ ปิดไปแล้วนะครับขอบคุณพี่ชายจากชลบุรีนะครับ แกบอกว่าถ้าถูกหวย เมื่อวานบอกผมตั้งแต่วันที่30ตอนคืนนะครับถ้าถูกหวยวันที่1จะได้มาอยู่ด้วยกันนะครับแกถูกจริงๆนะครับก็เลยจัดไปเจ้าสามกุกคูอ่างนะครับ โน่น อยู่โน่นครับจวดอยู่โน่นครับ ถูกหวยจริงๆนะครับผม ไม่รู้ถูกเท่าไหร่ แต่รับปากกับนกไว้แล้วก็ต้องจัดไป <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าหลิวตันทั้ง 2 ตัวนะครับ วันนี้นะครับอาลงให้ FC ได้เลือก อุดหนุนเลือกดูกันนะครับ ดูหลายๆค่ายก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องดูค่ายผมนะครับ เอาที่ชอบนะครับ ท่านจะชอบนกหรือชอบคนหรือจะชอบทั้งคนทั้งนกนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับเอาของเล่นเนาะนู่นครับจะสิงขอนรอส่งไปใต้ครับผม นี่สามกุกเต็มจะเหลือตัวนี้นะครับนกเขาค้อตัวเดียวนกเก่า โยนขึ้นสามเต็มเลยนะครับ สายมงคลนะครับ ดูจะขันไหม ทั้งวันเหมือนกัน จวดโชว์สัก คำสิลูก ขันทั้งวันนะครับสามกุกตัวนี้สามเต็มนะครับ จวด <laughs> ขันไหม ขันโชว์นะลูก อันนี้เป็นนกเก่านะครับผม 4-5 ปีขึ้นมันเนี่ย ครับขึ้นก็สามเต็มเลยนะครับ ตัวนี้เรียกกุกนะครับ แต่ไม่มีอ่างถ้ามีอ่างนี่เป็นโป่งฟ้าแล้วครับเนี่ย มันไม่มีคูอ่างสักคำเลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับสามกุก เรียกใส่กุกนะครับ เสียงเล็กไปหากลางนะครับจวดๆเหมือนกันตัวนี้ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนใจตัวไหนก็โทรมานะครับ หรือแอดไลน์ใต้เบอร์โทรนะครับ โอเคครับ